วันนี้เวลา 10 นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ หม่อมเจ้าฑิฆัมพร ยุคล เสด็จแทนพระองค์ไปยังศาลาบรรณรสภาค วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม เขตดุสิตกรุงเทพมหานคร ในพิธีการบำเพ็ญพระราชกุศล 50 วันพระราชทานศพ ท่านผู้หญิงพันธุ์สวลีกิติยากร ซึ่งฐานันดรศักดิ์เดิม คือหม่อมเจ้าพันธุ์สวลียุคล ประสูติเมื่อวันที่ 24 กันยายน 2476 เป็นพระธิดาในพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าภาณุพันธ์ยุคล กับหม่อมหลวงสร้อยระยายุคล ทรงสำเร็จการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนราชินี เมื่อพุทธศักราช 2493 จากนั้นเสด็จไปทรงศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษ ต่อมาได้ขอพระราชทานกราบถวายบังคม ลาออกจากฐานันดรศักดิ์แห่งพระราชวงศ์เพื่อสมรสกับหม่อมราชวงศ์อดุลกิติ์กิติยากร พระเชษฐา ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ลาออกจากฐานันดรศักดิ์แห่งพระราชวงศ์เมื่อวันที่ 10 เมษายน 2499 โดยท่านผู้หญิงพันธุ์สวลีกิติยากร เป็นพระมาตุลานีในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นพระมารดาในพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธานารีนาถ เป็นมารดาของหม่อมหลวงสรารีกิติยากร และเป็นพระอัยยิกาในสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ท่านผู้หญิงพันธุ์สวลีกิติยากรถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ 10 มิถุนายน 2568 สิริอายุได้ 91 ปี